โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กับประเทศไทยเช่นเคย แต่ว่าผม นึกขึ้นได้นะว่า เราเล่นไทยเนี่ยเรายังไม่เคยรวม จักรวรรดิรัตนโกสินทร์เลย วันนี้เดี๋ยวมารวมสยามหรือว่าไทยนั่นแหละ กับอาณาจักรเก่าของเรานะจะรวมดินแดนเก่าคืน ได้เปล่าไม่รู้ใน save นี้ เดี๋ยวลองดูนะดินแดนเก่าตอนนี้ของเราเป็นของฝรั่งเศสไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยญี่ปุ่นจะมาบุกแถวฝรั่งเศสใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำการบุกญี่ปุ่นนะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เอาเป็นว่าเป้าหมายของ save นี้ก็คือการรวมรัตนโกสินทร์ แต่คิดว่าน่าจะชิวๆอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าร่วมกับฝ่ายอังกฤษด้วย โอเคเดี๋ยวเราลุยเลย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราสร้าง supply hub ด้วยเนาะ เพราะว่าแถวอีสานนี่ไม่ค่อยมี supply ตอนนี้ก็พัฒนาประเทศไปก่อนนะรอสงครามโลกครั้งที่2ปะทุ เดี๋ยวเราจะอยู่กับฝ่ายอังกฤษ โอเคตอนนี้ก็แต้มพอนะผมใส่นักการเมืองเป็นการสนับสนุนประชาธิปไตยรายวัน เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนระบอบเนาะ จะได้อยู่กับอังกฤษได้ ตอนนี้เราเป็นคณะราษฎรอยู่เลยรัฐบาลเรา โอเค ฝรั่งเศสและอังกฤษเป็นพันธมิตรกันแล้ว โอเคเดี๋ยวเราตามไปนะรอเปลี่ยนประชาธิปไตยก่อน ไม่ใช่รอเปลี่ยนรัฐบาล โอเค 45 แล้ว 45% แล้ว กด ดิสเครดิต แล้วก็นี่ไง 50% 50% ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยได้นะ แต่ว่าแต้มไม่พอ เดี๋ยวเรารอแต้มก่อน แต้มการเมืองนะกำลังเพิ่ม โอเคแต้มพอแล้ว เปลี่ยนเลย โอเคตอนนี้รัฐบาลเราก็เป็น ประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้ว ประชาธิปไตยจะกลายเป็นพรรครัฐบาล ได้โดน debuff ด้วยนิดหน่อย เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนเนาะเพิ่งเปลี่ยนรัฐบาล เฮ้ยเรียบร้อย ชื่อประเทศเราเป็นประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว จากสยาม โฟกัสเราไปต่อไปเราเน้นกองทัพเลยนะ เราขยายกองทัพเพื่อรอรับญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวญี่ปุ่นจะน่าจะเริ่มตีฝรั่งเศสในปี 40 มั้ยจำไม่ได้นะ วิจัยอาวุธ เป็นไงตอนนี้ฝรั่งเศสโดนเยอรมันยึดไปแล้วนะ เจอเยอรมันบิสคีเข้าไป เป็นฝรั่งเศสวิชี่ โอเคนะ ตอนนี้เราสามารถเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรได้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าเลยแล้วกันนะ ฝรั่งเศสวิชี่ มีเยอรมันป้องมือเลย อ่ะ เข้าเลย เข้าไม่ได้ ต้องเข้ากับอังกฤษ ลุย เป ไทยอยู่กับสัมพันธมิตรนะ รอบนี้ โอเค ตอนนี้โลกร้อน 100% แล้ว เราสามารถประกาศสงครามกับฝรั่งเศสวิชีได้ เดี๋ยวเราลุยเลย แต้มการเมืองขาด6 รอแป๊บหนึ่ง ไปได้ละ 125 วัน เดี๋ยวเราลุยเลยนะ ตอนแรกนึกว่าญี่ปุ่นจะยึดไปก่อนนะเนี่ย แต่ว่าญี่ปุ่นยังไม่ยึดนะ ไม่รู้จะทันญี่ปุ่นหรือเปล่า เพราะญี่ปุ่นมีโฟกัสในการยึดรวมอินโดจีนเนาะ เรามีทหารเฝ้า ชายหาดด้วย เฝ้ากรุงเทพนะ กันไว้ก่อน นี้เราพร้อมสำหรับสงครามแล้ว เดี๋ยวเราประกาศเลย เยอรมันป้องมือ ไม่เป็นไรนะ อังกฤษสู้เยอรมันอยู่ ลุย เดินเวลาสัก4พอละ ทหารเรา ทหารฝรั่งเศสมีนิดเดียวนะ โดนเยอรมันอันนี้ไป บิตคีไป เหลืออยู่แค่นี้ ลองลุยดิ น่าจะชิวๆนะ รู้งี้เล่นฟาสซิสก็ได้เนาะ ประกาศจะได้ประกาศเร็วกว่านี้ เฮ้ย ทำไมเป็นสีน้ำเงิน แปลกๆ เอ้า กลายเป็นของฝรั่งเศสเสรีเฉยเลย สภาพ อย่างนี้จะรวมไงเนี่ย เอ้า งงเลยนะ ไม่เป็นไร บุกไปแล้ว เดี๋ยวเรารอจบสงครามค่อยยึดทีหลังก็ได้ เอ๊ะใกล้ยึดได้นะ ยึดแบบงงๆกันเอ้าอังกฤษได้ไปเฉยเลย เฮ้ยนี่ไงเราขอได้ปะ เฮ้ยอังกฤษให้นะ เรียบร้อยครับรวม รัตนโกสินทร์คลิกปุ๊บก็จะกลายเป็นประเทศเราเลยนะของในประเทศนั้นนะ เรียบร้อย การเกิดใหม่ของสหพันธ์รัตนโกสินทร์ ประเทศไทยได้ขยายดินแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะ นี่ไปดูโรงงานดิโรงงานมีเท่าไหร่19โรงงาน นี่ 28โรงงานนะรวมโรงงานเขียวด้วย แล้วก็อู่ต่อเรือ ได้โรงงานมาฟรี6โรงงานจากการขายยางนะ ประเทศเรา ยางเยอะคนซื้อเพียบเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรวมรัตนโกสินทร์ รวมได้ประมาณต้นปี 1941 อันนี้แบบรวมแบบ ประชาธิปไตยเนาะอยู่กับอังกฤษเดี๋ยวอาจจะมีรอบหน้าที่เราเล่นเป็นเผด็จการ ตีกับฝรั่งเศสนะ โอเคตัดจบแค่นี้แหละเราบรรลุเป้าหมายแล้ว ยิ่งใหญ่